ช่วงเวลาจากนี้ไป ขอเชิญรับฟัง รายการทิดบ้วนชวนคุยยามเช้า สนับสนุนโดย ปุ๋ยเต็มสูตรตราหัววัวคันไถ บริษัทไทยเซ็นทรัลเคมีจำกัดมหาชน
ท่านผู้ฟังแฟนๆรายการที่เคารพครับ ทิดบ้วนบางประมาอดิศักดิ์บ้วนกิยาพันธ์นะครับเรากำลังคุยกันเรื่อง ชีวิต เกษตรกรกับชีวิต หลังสงกรานต์ว่า เราจะต้องเตรียมทำอะไรบ้าง นะฮะเรื่องของการเตรียมดินเรื่องของการเตรียมแหล่งน้ำ แล้วก็ตามมาด้วยเรื่องของการบริหารจัดการแรงงาน เราจะทำงานแล้ว แรงงานเราอยู่ที่ไหนและวันนี้เราก็รู้ว่าแรงงานนั้นหายากแรงงานฝีมือ จะต้องฝึกปรือไหมหรือจะอย่างไร นะครับเพราะว่าวันนี้คนไทยเราส่วนมากก็ยกระดับขึ้นมาเป็นระดับเป็นเจ้าเป็นนายเป็นเจ้าของกิจการกันแล้วทั้งสิ้น นะครับ อ้าวอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ว่าไป ทีนี้ถ้าเราจะเพาะจะปลูก สิ่งต่อมาที่เราจะต้องทำและจะต้องเตรียม และก็จะต้องทุ่มเททุ่มทุนเพื่อสิ่งนี้ คืออะไร คือกิ่งพันธุ์ ต้นพันธุ์และเมล็ดพันธุ์ หรือถ้าคนเลี้ยงสัตว์ ก็คือจะต้องได้ พันธุ์สัตว์ที่ดีมีคุณภาพ เราลองไล่กันไป อย่างกรณีผมพูดถึงกิ่งพันธุ์หรือต้นพันธุ์ อันนี้ก็จะเกิดขึ้นกับกรณีของ พี่น้องเกษตรกรที่ เป็นชาวสวน เรารู้อยู่ว่าเราจะลง มะพร้าวมะม่วง ลิ้นจี่ลำไยเงาะ แล้วปลูกครั้งเดียวเนี่ย เขาจะอยู่กับเราไป อีกหลายสิบปี หรือบางทีเกือบจะชั่วอายุคนด้วยซ้ำไป นั่นหมายความว่า ถ้าเราเริ่มต้นด้วยการที่ไม่ใส่ใจ ไปหากิ่งพันธุ์เมล็ดพันธุ์ ที่ไม่ดี นะมันก็จะ มีปัญหาต่อเนื่องไปผลผลิตก็ไม่คุ้ม โรคก็เยอะแมลงก็กวน นะลงทุนก็ไม่คุ้ม นะครับ เราจึงต้องสรรหา กิ่งพันธุ์ต้นพันธุ์ดี นะครับ ด้วยการที่อะไรครับ อย่างกรณีคนปลูกมะพร้าว ท่านต้องไปที่สวนมะพร้าวน้ำหอม ที่ลิ้มชิมรสแล้วว่าแจ๋ว แล้วสั่งเจ้าของนะทำ โดยเฉพาะ ถ้าเป็นได้อย่างนั้น นะเราก็จะได้พันธุ์ดีมาปลูกไอ้ประเภทเดินเดินไปแล้วก็ ไปหยิบหยิบมาอย่างนั้นไม่ได้มันเสี่ยงเกินไป นะครับ หรืออย่างกรณีของ มะม่วง นะเอามะม่วงมายกตัวอย่าง นะครับ เขาไปได้กิ่งต่อกิ่งทาบมาเรียบร้อยแล้ว พอเขาได้มาเรียบร้อยทาบติดแล้ว เขาเอามาลงเข่ง หรือจะลงถุง นะประมาณว่าตั้งแต่เขาลงเข่งลงถุง นะรากเริ่มแทงทะลุเข่งทะลุถุง เป็นช่วงเวลาที่รากจะเดินดี การเจริญเติบโตจะรวดเร็วต่อเนื่อง เรากะระยะเวลาปลูกพอดีกับตรงนั้นไหม หรือว่า ไปเอาไอ้กิ่งพันธุ์ที่ ราก นะขดม้วน อยู่ในถุงพลาสติกมาเป็นเวลาไม่รู้กี่ปี หรือ จะ หดอยู่ใน ภาชนะปลูกอยู่อย่างนั้น ไอ้อย่างนั้นเอามาปลูกมันก็ไม่ดี และที่สำคัญ ไม่ใช่นึกอยากจะปลูกอะไรก็ปลูกตามใจชอบ ถ้าจะปลูกเป็นการค้า นะบางทีเนี่ยหลายคนบอกทำไมปลูกพันธุ์ซ้ำซากกับ มีแต่น้ำดอกไม้เขียวเสวยเพราะพันธุ์เหล่านี้มันเป็นพันธุ์ที่ได้รับการพิสูจน์ทดลองมาแล้ว ว่า มันมีความแข็งแรงทนทาน นะครับเพราะฉะนั้นกิ่งพันธุ์ดี เมล็ดพันธุ์ดีอย่างถ้าเป็นชาวสวนผัก เราก็ใช้เมล็ดพันธุ์ดี เมล็ดพันธุ์ดีก็ต้องบรรจุอยู่ในกระป๋องบรรจุอยู่ในซองแล้วมีวันล็อตที่ผลิต วันที่ผลิตและวันหมดอายุ มันหมดอายุเมื่อไหร่ ไม่ใช่ซื้อมาหมดอายุแล้วคือเมล็ดพันธุ์ตายแล้ว อย่างนั้นก็ไม่ได้นะครับพี่น้องครับ ปลูกไปก็มีประโยชน์หรือบางคนเสียดาย ปลูกฟักเขียวแค่เอาเมล็ด นะแล้วก็เอาเมล็ดมาปลูกเอง ไม่คุ้มหรอกครับ ลงทุนใช้เมล็ดพันธุ์ดี คุ้มค่า แต่ว่าเวลาเราปลูกพืชผัก เดี๋ยวเราค่อยว่ากันเรื่องเกี่ยวขั้นตอนต่อไปนะฮะ เมล็ดพันธุ์ดีคืออะไรครับ เมล็ดพันธุ์ดีกิ่งพันธุ์ดี หนึ่งถ้าเป็นเมล็ดพันธุ์ดี เปอร์เซ็นต์ความงอก ต้องได้มาตรฐาน 85 90 95 แล้วแต่ยกเว้นผักบุ้งจีน 65 ก็ถือว่าเก่ง นะครับเปอร์เซ็นต์นะเปอร์เซ็นต์ความงอก แล้วมันเป็นพันธุ์ต้านทานไหม นะ ถ้ามันเป็นพันธุ์ต้านทานต้านทานต่ออะไรต้านทานต่อเพลี้ยไฟต้านทานต่อ โรค นะอะไรต่างๆเหล่านี้ ต้านทานไหม และเมล็ดพันธุ์ดีมักจะต้องคลุก เมล็ด ป้องกันโรค และแมลงที่จะมารบกวน เวลาเราลงปลูกปั๊บ มันก็จะไม่มีแมลงมารบกวน เวลาเราลงปลูก โรคที่มันถ่ายทอดได้ทางเมล็ดมันก็ไม่ติดมาตัวอย่าง คนปลูกข้าวโพด ถ้าไปเอาเมล็ดพันธุ์ข้าวโพด ที่มันติดโรคราน้ำค้างมา เวลาหยอดเวลาปลูก ขึ้นเป็นต้นกล้าอ่อนๆมันก็จะเป็นโรคราน้ำค้างทั้งหมด ก็เรียกว่าเจ๊งทันตาเห็นเลย นะครับ ส่วนกิ่งพันธุ์ก็ได้ว่าไปบ้างแล้ว นะ นี่ความพิถีพิถันพอเราได้ กิ่งพันธุ์ดีเมล็ดพันธุ์ดี นะครับขั้นตอนต่อไปก็คือ การที่เราจะต้องพิถีพิถันต่อการปลูก นะครับคำว่าพิถีพิถันต่อการปลูกนั้น ก็คือว่า มีขั้นตอนการดำเนินการที่ดีตัวอย่าง ถ้าเราปลูกผัก นะผักชนิดนี้ มันไปเพาะกล้า แล้วเอาต้นกล้ามาปลูกได้ไหม บางอย่าง มันต้อง หยอดเมล็ด แล้วถอนกล้าอย่างเดียวเช่นปลูกผักกาดหัวอย่างเงี้ย นะปลูกผักกาดหัว แบบนี้มันต้อง หยอดเมล็ด แล้วก็ ถอนไอ้ต้นไม่ต้องการทิ้ง เอาต้นรากตรงๆดิ่งๆนั่นเอาเก็บไว้รากจะได้ไม่คดไม่งอ แต่บางอย่างเราไปถอนทิ้งเสียดาย เราก็เพาะกล้า เพาะกล้าพริกกล้ามะเขือ อะไรอย่างนี้ เวลาเราเพาะกล้า กล้ามันควรจะเป็นต้นกล้าอยู่กี่วัน ไม่ใช่ปล่อยให้กล้าแก่งักแล้วค่อยมาย้ายปลูกอย่างนั้นผลผลิตมันก็ไม่ดี การปฏิบัติต่อต้นกล้าจะต้องทำอย่างไรดินจะต้องปลอดเชื้อเพราะถ้ามีโรค damping off ที่เรียกว่าเน่าคอดิน เอาเมล็ดไปเพาะมันก็เน่าตายเป็นหย่อมๆไม่รู้ว่าตายเพราะอะไรรดน้ำเข้าไปอีกมันก็ยิ่งแฉะก็ยิ่งเกิดโรคเข้าไปอีก อย่างนี้ก็แย่บางทีเพาะกล้าไป มดก็มาคาบเอาเมล็ดไปกินหมดหนูก็มาคุ้ยไปกินหมดอย่างนี้ นะเราต้อง คือมันเป็นปัญหาสารพัดหมดนะครับสำหรับเรื่องเกี่ยวกับการเพาะปลูกในสวนบ้านเราเนี่ยนะครับมันมีปัญหาสารพัดปัญหาที่จะ เกิดขึ้น นะครับอ้าวเราได้ต้น กล้า กิ่งพันธุ์ดีมาแล้ว เวลาปลูก นะไม้ที่จะยึดกิ่งนะ เพื่อให้กิ่งมันตั้งตรง ไม่เอ็นไม่เอียง มีหรือยัง ไม่มีก็ต้องไปซื้อ เดี๋ยวนี้เขาก็มีการขายกันเป็นมัดๆเลยไม้ไผ่เนี่ย นะถ้ามืออาชีพแล้วเขา ไม่มานั่งเสียดายพวกนี้ไม่ใช่ปลูกแล้วก็ปล่อยทิ้งปล่อยขว้างต้นมันจะเอ็นมันจะเอียงยังไงก็ไม่ได้ไปใส่ใจไปสนใจอย่างนั้นไม่ได้ นะครับเตรียมการให้พร้อมนี่ก็ว่าด้วยเรื่องกิ่งพันธุ์ดีก็เหมือนเพลงในอดีตคุณดำแดนสุพรรณก็ร้องไว้ นาดีๆต้องใช้เขาปลูกพันธุ์ดี ถ้าปลูกไม่ดีก็ทำให้เสียที่นา เก็บเกี่ยวไปขายไม่ได้ราคาเสียเวลา เสียที่นาฟรีฟรีนะทำนั่นแหละก็ร้องว่ากันไป นะฮะเพราะฉะนั้น เมล็ดพันธุ์ข้าวจะเอามาปลูก เราก็ต้องถามว่าไอ้ข้าวที่เอามาปลูกเนี่ย เราปลูกเองเก็บเองปลูกเองเก็บเองมานานกี่ปีแล้ว ไม่เอานะอย่างนั้นเราก็ต้องวิ่งไป นะขับรถไป <laughs> ไม่ใช่ต้องเดินไปนะ ไปที่สถานีวิจัยข้าว ไปที่สถานีศูนย์ข้าวชุมชน หรือจะเป็นภาคเอกชน ไปซื้อเมล็ดข้าว พันธุ์ดีมาปลูกคือ เมล็ดข้าวเนี่ยตอนคิดค้นได้ใหม่ๆเขาเรียกเมล็ดพันธุ์คัด นะแล้วก็เมล็ดพันธุ์หลัก อันนี้ก็จะอยู่ในมือนักวิชาการละ ส่วนว่า มาถึงขั้นเมล็ดพันธุ์ขยาย คือที่เอามาปลูกอันนี้แหละครับที่เราจะต้องเอามาปลูกและก็การยอมลงทุน หาเมล็ดพันธุ์ดีมามันคุ้มค่าจริงๆครับท่านเชื่อผมนะครับ ท่านผู้ฟังสงสัยเพิ่มเติมก็ ส่งจดหมายถึง ทิดบ้วนบางประมะตู้ปน12กำแพงแสนนครปฐม 73140 หรือถ้าจะส่งไลน์ก็ @BUAN 2494 นะครับ
ใครๆก็รักหัววัวคันไทย ใครๆก็ใช้ปุ๋ยเราดีจริง เต็มสูตรเต็มร้อยเจ๋งไปทุกสิ่งปุ๋ยดีจริงๆหัววัวคันไทย ชาวนาชาวไร่เบิกบานชาวสวนยิ้มหวานผลผลิตมากมายเติบโตมา40 ปีตามมานะมีน้องสีก็ใช้ปุ๋ยดีเพราะเรามีไอโซเราไม่ได้โม้เราเจ๋งกว่าใครใช้กันทุกสวนไร่นาร่ำรวยทั่วหน้าเพราะหัววัวคันไทย
ดีครับผม เหมาะสมครับท่าน การเลือกสูตรปุ๋ยข้าวให้เหมาะสมก็เป็นสิ่งสำคัญครับพี่ วันนี้ปุ๋ยเคมีสูตร 16 12 8 พลัง 2 ตราหัววัวคันไถ เป็นคำตอบที่มั่นใจได้ เพราะครบถ้วนด้วยธาตุอาหารหลัก NPK และธาตุอาหารรองกำมะถัน ช่วยให้ข้าวต้นแกร่ง แตกกอดี ใบเขียวตั้งชันรับแสง เมล็ดเต็มไม่ลีบได้ข้าวน้ำหนักดี คุ้มค่าการลงทุน ปุ๋ยเต็มสูตร ผลผลิตเต็มร้อย ต้องปุ๋ยสูตร 16 12 8 พลัง 2 ตราหัววัวคันไถ ของไทยเซ็นทรัลเคมีนะครับ
สุดยอดปุ๋ยสำหรับข้าวโพดอย่างแท้จริง ต้องปุ๋ยตราหูวัวคันไถ มีให้ท่านเลือกใช้ทั้งสูตร 16 8 8 พลัง 2 สูตร 16 12 8 พลัง 2 สูตร 16 20 0 และสูตร 15 15 15 พรีเมียม ครบด้วยธาตุอาหารหลักธาตุอาหารรอง พร้อมธาตุอาหารเสริม เม็ดปุ๋ยละลายง่าย ข้าวโพดโตไว ฝักใหญ่ สมบูรณ์เต็มฝัก นึกถึงปุ๋ยข้าวโพด ต้องปุ๋ยเต็มสูตร ผลผลิตเต็มร้อย ตราหูวัวคันไถ ผลิตและจำหน่ายโดย บริษัทไทยเซ็นทรัลเคมีจำกัดมหาชน